สวัสดีค่ะ วันนี้ Mindphp นะคะ ก็จะมานำเสนอเรื่องกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ ในส่วนของจุดประสงค์ที่จะมานำเสนอการ present ในเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพในครั้งนี้นะคะ ก็คือ อยากให้ทุกคนนะคะทราบความหมายแล้วก็ประโยชน์เบื้องต้นนะคะ แล้วก็สามารถนำเอาไปใช้ได้ค่ะ เรามาดูกันก่อนอย่างแรกเลยนะคะ ว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ย คืออะไรนะคะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยหรือว่า Provident Fund นะคะ เป็นกองทุนที่สร้างด้วยความสมัครใจค่ะ โดยการนำเงินของลูกจ้างที่เรียกว่าเงินสะสม แล้วก็ในส่วนของเงินของนายจ้างนะคะ ที่เรียกว่าเงินสมทบค่ะ มาประกอบกันเพื่อผลประโยชน์ให้ลูกจ้างเนี่ยมีเงินไว้เก็บให้ไว้ใช้ในหลังที่เกษียณอายุแล้วนะคะ โดยอัตราการลงทุนเนี่ยตามกฎหมายนะคะ ที่กำหนดไว้นะคะ ก็จะมีทั้งตั้งแต่ 2 ถึง 15% ค่ะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกจ้างนะคะว่า ต้องการที่จะ สะสมในอัตราที่มากกว่าหรือว่าน้อยกว่านายจ้างได้ค่ะ ทั้งนี้ก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่ลูกจ้างจะได้รับเงินสะสมนะคะ ก็อยู่ที่นายจ้างกำหนดค่ะ เช่น ถ้ามีอายุงานตั้งแต่ 0 ถึง 3 ปีนะคะ ได้เงินสะสมทบจากนายจ้าง 30% หรือมีอายุงานทั้งหมด 4-5 ปีนะคะ จะได้เงินสมทบจากนายจ้าง 50% หรือ มีอายุงานจนครบการเกษียณอายุ 55 ปีนะคะ ก็จะได้เงินสมทบจากนายจ้างทั้งหมด 100% ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะแสดงตารางผลประโยชน์ ของลูกจ้าง แต่จำแนกเป็นตามอายุงานนะคะ ในรายการเนี่ยก็จะมีฐานเงินเดือน เงินสะสมที่อัตรา 15% และเงินสมทบ 15% นะคะ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่า ถ้าฐานเงินเดือน 30,000 บาทนะคะ เราสะสมไป 4,500 และนายจ้างสมทบไปอีก 4,500 นะคะ รวมทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็น 9,000 บาทใน 1 เดือน เรามาดูในอัตราถ้าสมมุติว่าลูกจ้างคนนี้ออกงานตอน 3 ปีนะคะ ใน 3 ปีเนี่ย เงื่อนไขอัตราเนี่ย ถ้าสมมุติว่า ออกตอน 3 ปีนะคะ ลูกจ้างก็จะได้เงินสมทบของนายจ้างเป็นจำนวนทั้งหมด 30% ค่ะ 30% นี้ก็จะมาจาก 100,000 162,000 นะคะ เราก็จะได้เงิน จากสมทบจากนายจ้างเนี่ยเป็นจำนวน 48,600 บาทค่ะ แล้วก็รวมกับเงินของตัวเองที่เราสมทบไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือ 162,000 บาทค่ะ รวมกันจะเป็น 210,600 บาทค่ะ และอายุงาน 5 ปีและ 55 ปีตามลำดับนะคะ ก็จะเป็นเงื่อนไขอัตราก็จะเป็น 50% แล้วก็ 100% ค่ะ ตรงนี้นะคะก็อยู่ที่ว่านายจ้างเนี่ยจะสร้างแรงจูงใจให้แก่ลูกจ้างเนี่ย โดยกำหนดอัตราเงื่อนไขเป็นเท่าไหร่ค่ะ ในตารางนี้นะคะ ก็จะเป็นแค่ตารางตามอายุงานนะคะ ยังไม่รวมผลตอบแทนของเงินสะสม หรือผลตอบแทนของเงินสมทบที่จะได้รับนะคะ โอเคค่ะ เรา ต่อไปเราก็มาดูว่า ไอ้เงินตอบแทนสะสมเนี่ย หรือเงินตอบแทนของสมทบเนี่ย มันจะมาจากไหนบ้างนะคะ ถ้าดูจากตารางนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเงิน2ส่วนที่นำมารวมกันเนี่ย จะเหมือนกับ เงินของประกันสังคมถูกไหมคะ เงินสะสมของเราแล้วก็เงินสมทบของนายจ้าง แต่ตรงนี้มันจะไม่เหมือนกับเงินประกันสังคมตรงที่ว่า นายจ้างเนี่ยจะสามารถกำหนดเงื่อนไขและอัตราได้ และเงินที่สมทบไปเนี่ย จะนำไปลงทุนให้เกิดประโยชน์ ในส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าเราเอาเงินไปนำไปลงทุนให้เกิดประโยชน์เนี่ย เราจะได้ผลตอบแทนจากเงินสะสมขึ้นมาค่ะ และเป็นผลตอบแทนจากเงินสมทบ เงินตรงนี้ก็มาจากไหนบ้าง อย่างเช่น ดอกเบี้ยทบต้นทบดอกนะคะ หรือเราเอาเงินจากตรงนี้ไปให้บลจ.นะคะ บลจ.คือพวกบริษัทที่เกี่ยวกับการจัดการหลักทรัพย์และกองทุนนะคะ และเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะลงผลตอบแทนที่ให้เหมาะกับเรา สูงได้แค่ไหน แบบในระดับกลางๆ หรือว่าในระดับต่ำค่ะ ตรงนี้ก็ถ้าสมมุติว่าเราเลือกให้บลจ.นำเงินของเราไปจัดการนะคะ เราก็จะได้เงินสะสม ของเราตามเปอร์เซ็นต์ที่เราสะสมเข้าไป และผลตอบแทนของเงินสะสมก็อยู่ที่ว่าเราเลือกอัตราความเสี่ยงเท่าไหร่เหมือนกันค่ะ และเงินที่ได้อีกก็คือเงินสมทบของนายจ้าง ตามที่เปอร์เซ็นต์นายจ้างกำหนดไว้ให้ค่ะ แล้วก็ผลตอบแทนของเงินสะสมค่ะ ที่เกิดจากการที่เราไปลงทุนไว้ค่ะ ตรงนี้เรามาดูประโยชน์นะคะของ Provident Fund นะคะสำหรับส่วนของนายจ้างกันค่ะ ในส่วนของนายจ้างนะคะ ผลประโยชน์ที่จะได้รับเลยก็คือลดอัตราการลาออกของลูกจ้าง และสร้างแรงจูงใจให้ลูกจ้างทำงานกับนายจ้างนานๆ ตรงนี้ก็เป็นผลให้แสดงให้เห็นว่านะคะว่า ถ้าสมมติว่าเราเป็นลูกจ้างแล้ว บริษัทมีสวัสดิการที่จะสมทบเงินให้เรา และเงินของเราเนี่ยสามารถที่จะนำไปลงทุนเพื่อต่อยอด ได้เนี่ย ก็จะทำให้ลูกจ้างนะคะ มีความ loyalty ก็คือซื่อสัตย์อยากอยู่กับบริษัทไปนานๆค่ะ 2. สร้างภาพพจน์ที่ดีต่อนายจ้างว่าเป็นบริษัทที่มั่นคงและมีสวัสดิการที่ดีให้แก่ลูกจ้างค่ะ แน่นอนว่าถ้าบริษัทไหนต้องการเข้าตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.นะคะ บริษัทนั้นต้องมีสวัสดิการนี้แก่ลูกจ้างค่ะ ก็จะเป็นบริษัทที่ มีภาพพจน์ที่ดีแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความมั่นคงค่ะ และข้อถัดมานะคะ ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีจากเงินสมทบที่นายจ้างเนี่ยจ่ายเข้ากองทุน โดยสามารถนำมาหักเป็นค่าใช้จ่ายที่จ่ายได้ตามจริง แต่ไม่เกิน15%ของค่าจ้างของลูกจ้างแต่ละราย อันนี้คือที่ไม่เกิน15%นะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่านายจ้างกำหนดอัตราที่สมทบให้ลูกจ้าง 2% ก็จะหักได้ 2% ค่ะ แต่สูงสุดก็คือ 2-15% ก็ตามที่จ่ายจริงหักจริงเลยค่ะ และมาดูในส่วนของประโยชน์ Provident Fund ในส่วนของลูกจ้างกันบ้างนะคะ แน่นอนว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นลูกจ้างแล้วเรา ได้รับเงินที่สมทบจากนายจ้างอีก ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ย เหมือนเป็นสวัสดิการเงินเดือนที่เหมือนได้เราได้เงินมากขึ้น เหมือนได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น แล้วก็มีเงินที่จะนำไปต่อยอดในตอนที่เราเกษียณอายุงานหรือว่าออกจากงานตามเงื่อนไขของบริษัทนะคะกำหนดไว้ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ เป็นโอกาสเพิ่มเงินออมเพื่อตนเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ ตรงนี้คือถ้าสมมุติว่าเรา นำเงินที่เป็นเกี่ยวกับ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ เราสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะคะ ส่วนที่เราจะนำมาคำนวณภาษีนะคะ ก็จะเป็น3ส่วนหลักๆ ไอ้3ส่วนหลักๆเนี่ยก็คือเป็นรายได้ใช่ไหมคะ อะไรที่มันเป็นรายได้เนี่ย เราจะนำไปคำนวณภาษีอยู่แล้ว อย่างแรกคือผลประโยชน์ของเงินสะสม ในส่วนที่เป็นกำไรงอกเงยมาจากเงินของเราเองที่สะสมไว้ อย่างที่2คือเงินสมทบของบริษัทที่บริษัทเนี่ย add on ให้เรานะคะ และอย่างที่3คือกำไรของเงินสมทบเนี่ยที่เรานำไปลงทุนเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ3อย่างนี้นะคะ เราจะนำเงินของ3ก้อนนี้นะคะ มา คิดภาษีค่ะ แล้วเวลาเราคิดภาษีนะคะ เราก็จะจำแนกเป็นประมาณ3ประเภทค่ะ ก็คือทำงานน้อยกว่า5ปี ถ้าเราทำงานน้อยกว่า5ปีแล้วเราออกนะคะ เงินตรงนี้นะคะ ก็จะไม่ได้รับการยกเว้น เราต้องเสียภาษีค่ะ แต่ถ้าเราสมมุติว่าเราทำงานมากกว่าหรือเท่ากับ5ปีนะคะ มากกว่าเท่ากับ5ปีเนี่ย เราจะได้รับเงินตรงนี้นะคะ ก็คือได้นำมาลดหย่อนก็คือนำ 7,000 บาทนะคะ คูณกับ อายุงานของเราและนำไปลบกับ ภาษีและหาร2ค่ะ ตรงนี้ก็จะอาจจะ ฟังแล้วเลื่อนลอยนิดนึงนะคะ ก็ต้องอาจจะต้องใช้ tool ในการเข้ามาช่วยคำนวณได้ค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ ออกจากงานเมื่ออายุมากกว่า 5 ปี หรืออายุมากกว่า 55 ปีนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ถึงเนี่ย เราจะได้การ รับได้การยกเว้นภาษีทั้งจำนวนนะคะ ได้เงินไปเต็มๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ กรณีที่พนักงานเนี่ยลาออกเมื่อมีอายุตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไป เงินที่ได้รับจากกองทุนเนี่ยจะสามารถลดหย่อนภาษีได้ 2 ส่วนค่ะ ส่วนแรกคือเงินลดหย่อน 7,000 คูณกับอายุงาน สมมุติว่า 10 ปีค่ะ ทำงาน 10 ปี ก็นำ 7,000 ไปคูณ 10 นะคะ ก็จะเป็นประมาณ 70,000 ค่ะ แล้ว 70,000 นี้นะคะ ก็จะไปหักออก สมมติว่าทั้งปีเนี่ยจะมีรายได้ 500,000 บาทนะคะ ก็เอา 70,000 ไปหักกับ 500,000 จะเหลือ 430,000 นะคะ และหักได้อีกร้อยละ 50 ตรง 430,000 ตรงนั้นก็มาหาร 2 ค่ะ ก็จะเหลือ 215,000 เห็นไหมคะ เราจะสามารถลดหย่อนภาษีได้ถึง 70,000 บาท ได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นคือใน 215,000 เนี่ย ตรงนี้เราก็จะไป คำนวณอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แยกยื่น ตามลำดับเลยค่ะ แล้วก็มาดูในกรณีนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่า เป็นกรณีพิเศษ ยกเว้นทั้งจำนวนเลย ก็คือออกจากงานเมื่อไม่ต่ำกว่า 55 ปี และเป็นสมาชิกกองทุนต่อเนื่องกันนะคะ 5 ปี หรือว่าทุลยภาพหรือว่าเสียชีวิตค่ะ ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเรา ออกจากกองทุนก่อนนะคะ เราสามารถย้ายกองทุนของเราเนี่ยไปที่บลจ.อื่น หรือว่ากองทุนอื่นอย่างเช่น RMF ได้นะคะ สำหรับการ present ในเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพในครั้งนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ